สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มีคนก็ถามบอกว่า ถ้าเกิดฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่มันข้นเหนียวทำไง ทำงี้ เติมนี่ นมเปรี้ยว ต้องเป็นนมเปรี้ยวที่มีชีวิตนะจ๊ะ มีจุลินทรีย์มีชีวิต เติมลงไป เติมขวดเล็กขวดใหญ่ ก็ได้ นะจ๊ะ แล้วก็เขย่า หรือเติมน้ำนี่ไปด้วย พอมันสดมันไข่เนี่ยมันช่วยให้อะไรบ้าง ขั้วเหนียว ติดดอกแล้วขั้วเหนียวไม่ร่วงง่าย พืชผักหวานกรอบ แล้วก็เขย่า ต้องคอยเขย่านะจ๊ะ คลายฝาด้วย มันมีก๊าซ อย่างเงี้ย ขยันเขย่าหน่อย เวลาใช้ก็ใช้ยังไง ไม่ยาก ผสมน้ำนี่แหละ เอา ขวดนี้ เติมน้ำ ไปสักครึ่งขวดนะ เติมไป กะเอา ไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ฝาเนี่ย ต้องคลายไว้แบบนี้เขย่าแล้วก็คลาย ปิดฝาให้แน่นเขย่าแล้วก็พอเสร็จแล้วก็คลายไว้ แบบนี้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวระเบิดมันมีก๊าซ แล้วก็เขย่า รดรากต้นไหนก็ได้แล้วแต่ ที่เขากำลังติดดอกออกผล โอ้ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราก็จะได้กินถั่วฝักยาวอีกแล้ว รดราดไปเลย ทำแบบเนี้ย เอาต้นเดียวพอ ทำไปแล้ว3 วัน 7 วัน เวลาติดดอกแล้ว ขั้วเหนียวไม่ร่วงง่าย ไหนดูเซ ทำไมสีเป็นอย่างนี้อะจ๊ะ ทำไมมันม่วงม่วง ตกลง อากาศร้อนเหรอ จริงๆต้นนี้เป็น มันกลายพันธุ์ได้ด้วยไหม ตอนเก็บมันเก็บเป็น สีเขียวอะ แปลกดี ไม่แปลกหรอก พืชผักต่างๆ มันก็เกสรมันอาจจะไปผสมกัน กลายพันธุ์ได้ด้วย ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ อย่าลืมไปดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วย สุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะ ร้อนมาก แค่นี้นะ